เฮ้ยมันจะออกแล้วเร็ว
ก็ตัน3ตัวครับน้องๆก็สบายสบายป่ะครับ
บ้านโหดจัด
ก็ดูไปนะครับก็เนี่ยฟอร์เรนก็ตบโดนตบอะครับ PJY Gamer เสนอตอนลงแรงแพนด้าเล่นไปขี้โม้ไปให้เสียบสายโดยลำโพง
พอเลยเลย
เนี่ยวิธีสู้กับฟลอเรนติโน่ก็เอาไฮยาเตะไปกดไง
โอ้จบแล้ว
ง่ายๆ
เดี๋ยวทำให้พี่นนท์แพ้เลนนะ
บอกโอ้ เนี่ยมันแพ้เลนก็
แพ้สอง พี่นนท์แพ้เลนที่แพ้สองเลนเลยนะ
แค่นี้ก็สลับเลนแค่นั้นเอง
เฮ้ยแพ้อะไร เนี่ยชนะทั้งคู่เลยเห็นไหมเนี่ยเขาเล่นแบบใช้สมองไงแบบ
ตัวจริงเปล่า
เออสลับเลนน่ะ
เห็นนะ
ฟินิก
เห็นนะนนท์มันกดยับเลยเห็นไหมเห็นไหม
แค่ตันออกรอบแล้วดูดิเตะรอเลยกูกลัวเนี่ย
โอ้
กลัวเตะกระโปง เต็มร้องไห้เนี่ย เตะบอกแม่ ไอ้เตะมัน
เนี่ยฟอร์เรนบอกเอ้ยไหนมันเอาแพนด้ามาไงวะกูตบแพนด้าเนี่ยจบแล้วหาไม่เจอหาตัวไม่เจอ
เออไม่โหดเหรอเนี่ยเราก็นึกว่าจะไปกดแพนด้า
หล่อแล้ว ดูดิดูดิครึ่งหลอดแล้วว่ะดูดิโกยเตะ
เขาเรียกว่าการดับหลอกศัตรูไง
เตะร้องแล้วเนี่ยเตะร้อง
niniT คิดไม่ถึงตรงนี้ไง
อ๋อ
ต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับเนี่ย
แล้วเตะกลับบ้านไปแล้วเนี่ย
ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยอ่ะ
ใช่เลยครับ
บอกแล้ว เตะฟ้องแม่แล้วไอ้เหี้ย
ประวัติสโมสรจริงๆผมไม่ได้ด่า
จบบนนะจบบนนะจบบนนะป่านะป่าฝั่งนู้นนะ
เออ เชียร์ไม่ตีได้สั้น อยากได้วะอยากได้อยากโดนอยากได้อยากโดนอะ อะไรพอเรียนมึงแอกอะไร พอเรียนแอกอะไร ตีคลิปเพื่อนทำไมควาย
ดูดิครับแพนด้าฟีดเลน เฟนิกอะครับเฟนิกไม่ได้ตังค์อะครับ เทจัด ดูดิครับโอ้โหเฮ้ยตีทำไม <laughs> อย่าตี
รีแล้วไอ้ควาย
นั่นไงไอสัตว์เอ้ยกูอุตส่าห์ฟีดมาตั้งนาน
เชี่ยป่ามันตีมังกรเล็กไอ้เหี้ย
เดี๋ยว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 
ตีดูตีดู ล้างออกก่อน
เอาดิเอาดิเอาดิ
18 วิมังกรนะ
โอ้ยมึงเอาไอ้ควายมันเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
มาดิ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 
เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเร็ว เกมเตียงวะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยตายเนี่ยไหมกูเล่นในเตะบอกแล้วอย่าให้หลุดนะอย่าไปเล่น บอกแล้วฝึกมา แถว มึงจะปล่อยเตะนะครับ
ดูดิครับป่าฮิวคิวอะครับไม่เอา object อะครับดูดิครับ
ก็ carry เรียกผมก็ต้องไปตาม carry อะครับ
เตะก่อนดีกว่า
คือรู้ว่า off มันทำอะไรไม่ได้ผมก็เลยแบบ เอ๊ะไปกับเพื่อนดีกว่า เฮ้ย
อะไรมึงบอลเลนกูจะเหวอ กูจะเหม่อ
คนอื่นเชียร์แมนยูลิเวอร์พูลส่วนผมเชียร์ทีมชาติไทย
เหวอกูจะเหม่อกูจะเหวอ กูจะเหวอกำลังเหวอกำลังเหวอ
โอ้ยเชียร์ทีมชาติไทยไปบอลโลกป่ะ
เหวออะไร อุ้ยเฮียกูว่ามันได้นะเมื่อกี้เนี่ยถ้ากูฟิกไปมันตายเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันวางกลับบ้านแล้วเร็วๆรีบไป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 
ไปดิไปดิไม่ทันแล้ว
รีบไปเร็วนี่มันอยู่หลังป้อมหรือเปล่าเนี่ย
มันไปแล้วไม่ทันแล้ว
โอ้
ไปแล้ว
มึงช้าเนี่ยเห็นไหมดูดิ โอ้
ไม่ทันแล้ว
ช้าเกิน <laughs> มันได้แล้วเนี่ย เต็มดันป้อมฟรีอ่ะพี่ เต็มโกงเกินโดนมันโกงอ่ะ เนี่ยจะแตกอ่ะเนี่ย วิ่งทำไม่ได้นะเว้ย
สุดยอดเลยสุดยอดเฮ้ยแต่แม่งตีป้อมโคตรแรงเลยเรายังไม่ได้ buff อะไรเลยนะ
แรงบอกแล้วมันโกง
แพทนี้มันป้อมมันโดน nerf แล้วเนี่ยถ้าอย่าง
เอายุ่งชุบกันทำไมอ่ะมาไหมอ่ะ มาไหม ใครมึงมาเนี่ย ใครมา ใครมา ลึงเหรอเล่น
พี่แค่ชอบเล่นตูเลนชอบ up skill ผิดว่ะแม่งไป up skill หนึ่งอ่ะติดนิสัยเลย พี่เพชรเอาป่ะพี่เพชร
ป่าดอกว่าอ้าว เหี้ยตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นกูได้ไงวะ เออ อยู่ในหญ้ามันเห็นกูได้ไงวะ
ตายคู่กันได้ไงควาย ไม่มีอะไรเลยฟอร์เรนน่ะ
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่ามาดิพี่เพชรเอาดิ
นอนเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
ป่าไม่มาโอ้
เออเนี่ย
โบะโอ้โหลัดช็อตได้สวยครับป่า
โอ้โหบอกป่าไม่มาแล้วบอกรัด
อายาว่าแม่งไม่เล่นสองแทงเลยวะอายาเอาอายาตอบ
เอาดิพี่เพชรเอาดิเอาดิ
แต่ว่า
โอ้ยผิดตัวไปแล้ว
รู้เรื่องก็สู้ไม่ได้หรอกฟอร์เรนได้ฟอร์เรนแพ้ไอเต้แบบ 100% เลยแต่เมื่อกี้นี้เลือดกูน้อยไง
เอาแพนด้าไม่ค่อยทำอะไรเลย
เลยไม่ได้แอคเลย เมื่อกี้กูเลยไม่ได้แอคเลย ไม่ได้แอคอยู่แล้ว ต้องใส่กดแรงไดมอนด์นะแล้วก็แพทมาแอค แอคกีไง ก็คนแบกไง พาเพจแบก เจอผมว่าแบก ผมแบกอย่างงี้ผมปา
เฟนิกซ์เสีย flick อะครับแค่เดินมาใกล้ๆก็แบบกด flick เลยอะ
ปกติครับ มา
แพนด้า001ว่ะเฮ้ย ไม่ค่อยมีบทบาทเลยอะ
แสดงถึงความ number one ไง001 number one number god ตัวตึงอะครับตัวตึง
ระเบิดกันระเบิดก่อน
ตัวตึงตัวหนึ่งไง
เออตัวตึงอะครับตัวตึงโนหนึ่ง
เอาดิพี่เพชรเอาดิ
เล่นได้ไปแล้วพอเล่น
นี่ผมแบบเน้นเลขสวยนะเกมเนี้ยแบบ
พี่เพชรทำอะไรได้บ้างเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เน้นคิวนะครับเน้นเลขสวยนะ
เอาดิพี่เพชร เอาดิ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 
เอาพอเล่นตัวอะไรครับตัวลม
ขี้โม้เอาก่อนเหยียบอะไรอะ โอ้
ตัวเหลือ
เหยียบอย่างนี้
<laughs>
เออเนี่ยเห็นไหม
เหยียบโซนครับเหยียบโซน
ขี้โม้อ่ะก็ขี้โม้อ่ะ
เหยียบโซนนะครับ <laughs>
แมน
โอ้ ตายตายตาย
ไอ้ตุ๋ยกูกลับบ้านก่อนไม่ไหวแล้วว่ะ
ติดนิสัยโลมมาไงแบบเหยียบโซนให้เพื่อน แบบให้เขาเบ้ไปในทิศทางที่เราต้องการไงครับเขาจะได้แบบไม่รอดครับ
ใช่เปล่า เออตายตาย
อ๋อ
เออ
เปิดสุดก็ไม่กระตุกนะใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดใครแบบใช้ iPhone ประมาณเท่าไหร่วะต้อง8ขึ้นไปมั้งยังเล่นไม่อยู่ ไอ้ตีเป็นทูมูฟเอ็น
พี่นนท์เอาสิ
เอ็นนี้อะไรมึงเหวอเลยฮะ
พี่นนท์
อะไรเอาดิ
ไม่ทันแล้ว
กูมีอันตี้
ไม่ทันมันไม่ทันเมื่อกี้ผม
มีอันตี้ด้วยกูมีอันตี้ด้วยเดี๋ยวกูตอนมันก่อน
เลือดเต็ม ไปแล้วไปแล้วเสียเวลาฟาร์ม
อะไรมันอยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ
<laughs> เอาคนเดียวเลยพี่นนท์เอาคนเดียวจบ
อยู่แถวนี้แหละ
<laughs> เอาไปเลยเอาไปคนเดียวเลย
ข้ามเองดีกว่า มาสู้ไม่ได้บอกแล้ว
ดีแล้วที่พี่นนท์ไปอะถ้าพี่เพชรไปน่าจะยับว่ะ
มัน
ถ้าพี่เพชรไปเลนออฟเราน่าจะแพ้
แก้ไงมันแก้แล้ว
ก็บอกแล้วไงมันอยู่ในแผนไง เออ
แก้แล้วเนี่ย ลองคิดดิ
ดักอะไรอะดูดิดูดิเหยียบไม่ตายด้วยนะ อัพอัพอัพ
ก็ได้ฟิกอะครับมาเพื่อเอาฟิกอะครับให้เพื่อนเล่นง่ายอะครับ
เอาป่าป่าเอาป่าป่าป่า
โอ้ยไอโอมึงจะมาทำเหี้ยวะไม่โอไม่มา
เอาดีเอาดี
แบบ
นะ
แพนด้าเน้นให้เพื่อนเล่นง่ายอะครับ for team
เอาดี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 เอาก่อนเอาก่อนโอ้พี่เพชรไปไหนอะ
ตามอยู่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 เอาดิเอาดิตามอยู่เนี่ยสอนอยู่เนี่ย
เกินไป
กูยิงบนตีมึงไงเหี้ยกูเป็นไอเต้แล้วมันก็ไม่สลับเลนกันด้วยนะมันเป็นเหี้ยอะไรกันวะไอดี
โอ้ solo queue ชิวๆอะครับแบบ
โอ้ยเย้กดหิวเลือด
ข้างล่างทำอะไรกันนะ
ดูดิดูดิ
ดูข้างล่างตายหมด
ดูดิโอ้มาลาด
โอ้ต้องให้ถึงมืออีกแล้วอะครับแพนด้า double kill อะ
ลาดเกิน
โอ้
ไงที่เอาบอลเล็กสปอร์ตปะล่ะ เหี้ยเตะเกิดแล้วเหี้ยมึงปล่อยมันเกิดกันอย่างนี้ได้ไงวะมึงแพ้เนี่ย ตั้งคนนะ เกิดเกินเฮ้ยตัวตึงกำลังเกิดนะ ที่ไปตัวตึงเกิดอ่ะมันเปลี่ยนเลนแล้วเว้ย
เดี๋ยวแพนด้าสายนี่ว่ะไอ้สเปียร์
ไม่เปลี่ยนเลนได้เหี้ยเปลี่ยนแล้ว
ล็อกกินนุชว่ะ
อ๋อตัวตึงปล่อยตัวตึงเกิดไอ้
จริงว่ะแพนด้า ไม่เน้นทำ damage ครับเน้นกลัวตาย
อะไรครับเน้นแบบ for team ครับแบบ teamwork ครับผม
ป่าป่ะ ผม อ๋อเออ
เฮ้ยสลับนะ สลับแล้ว
แบบเราลดเกาะให้นนไง
อ๋อ
ลดทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่ง true damage
ตามยาวเลย สวัสดีสวัสดี
เอาเดียวเดียวดิ
ก็ตัน3ตัวครับน้องๆก็สบายๆป่ะครับ
มาก่อนไอ้เพิ่งมากันด้วยนะครับนี่ออกมาบอกแล้ว
ไหนครับฟอร์เรนขอชมหน่อยครับฟอร์เรนเก่งๆอ่ะขอชมหน่อยครับโอ้ก็โดนแพนด้าตบไปอีกแล้วครับฟอร์เรนอ่ะ
เนี่ยซาซ่าแรงจังวะแม่งบินตายสองตัวเลยว่ะ
ไม่มีของธรรมดานะไม่โผล่เลยเนี่ยเดี๋ยวโดนเพื่อนต่อยเอา
niniT ก็อย่างนี้แหละครับแบบว่าคำนวณ
เอาเปล่า
damage ผิดพลาดอยู่บ่อยๆนะครับ
ตายตายแพนด้า
จังหวะเข้าออกนี่ยังต้องปรับปรุงนะครับคนนี้
แพนด้าแปลงฟันยังไม่ได้แปลงหรอกครับตัวเนี้ย
อ๋อ
ดูดิถือแปลงฟันมาอยู่เลยนะ
ตีป้อมกันเลยวะ ตีป้อมไล่เหี้ยทะลึ่งนะ
เนี่ยครับแพนด้าขนาดวับกับบ้านยังโซนให้เพื่อนได้อะครับแบบ for team ขนาดไหนอะ
ไม่เขาเรียกทิ้งทีมครับช็อตเนี้ย
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูกลับก่อน ไม่แมวมังกรหรอเราไม่ตีมังกรกันเหรอ
มาดิ มาเอาไอ้งูดินดีกว่า
มังกรดีกว่า
ไม่ทันแล้ว
แม่งกูเดินเนี่ย เฮ้ยมันจะออกแล้วเร็ว มา
solo queue แบบ easy อีกแล้วเซ็งจัง
เออว่ะเหี้ย
เนี่ยใครเป็น main offlane ก็ดูไว้นะครับวิธีเล่นแพนด้านะครับ
เออใครเป็นคนเล่นออฟเลนวะทีมเรา
ทีมเราใครวะ ดูไว้นะครับ
เอาไอ้กลาง
ไม่ไหวว่ะอย่า
ดูไว้นะครับ
2-1นะ
คือถ้าเอาไปใช้ก็คือแพ้เลยอะครับถ้าเอาไป
ไปแล้ว
ดูไว้นะครับ
ใช้ก็คือแพ้เลยอะ ถ้าเอาไปใช้วันนี้คือแพ้เลยนะครับดูไว้อะ
<laughs> ก็ดูไว้นะครับ ดูครับขนาดฟอร์เรนยังวิ่งหนีครับดูครับ
เออดูไว้ดูไว้
ดูนะครับ ก็ดูไว้นะครับ
มาโหดจัด
ก็ดูไว้นะครับก็เนี่ยฟอร์เรนก็ตบโดนตบอะครับก็มาเดี๋ยวครับ
เหี้ย
โหดจัดเลยอะ เราปล่อยมันดันกลางกลางไม่ได้ดัน
ว่าปะล่ะว่าปะล่ะว่าปะล่ะ เอ้าไอ้เหี้ย มึงนี่ทะลึ่งหน้านะไอ้
โอ้แพนด้า 60แล้วเหรอวะ
ฟินิก
เอาแน่นอนดิครับผม
คือไม่ใช่รอลาคนอื่นอย่างเดียวเชื่อดิ
ธรรมดาครับก็เดี๋ยวดู damage จบเกมก็ได้ครับนะ
เยอะกว่าป่าน้อยกว่าป่าแน่นอนนะครับ
<laughs>
damage จบเกมอ่ะ
อ้าวก็รอดูครับผมนะ
ก็รอด
เออู
ก็รอดูนะครับ
ทำไมมันไม่มาหากูเลยวะไม่หาคนอื่นหน่อยหาแต่คนอื่นอยู่นั่นแหละมันกลัวขนาดเนี้ย กูมันน่าจะกลัวกูมันกลัวจัดเลยนะเว้ยมันกลัวไอ้เต้จริง
อายาเตะโหดไง
กลัวเต้วะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เว้ยไม่เล่นเลยเหี้ยกูดันป้อมอย่างเดียวเลย
พอเล่นออกไปไหมวะ
ไม่ก็
เล่นไปไหนไม่รู้เนี่ยมันงอนแล้วมั้งเนี่ย สลับเลนกับมันนะมันงอนเลย ตอนแรกมันจะกดแพนด้าสวยๆหล่อๆเลยเลยสลับเลน เอ้าเฮ้ยเสียวกดแข่งไหมวะ
แพนด้าทำอะไรนั่น
อ๋อป้อมตี เฮ้ยงูดีจูงูดีตีป้อมหน่อยเร็วโอ้ยงูดีตีป้อมอย่างเดียวเลย เออ ทำแล้วลงน้ำแล้วไอ้เหี้ยไม่เล่นดิ
ปวดหลังจังเลยอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรอ่ะ
ปวดหลังจังเลยอะครับ
ดูแอสซิสป่าเลยครับ
อะไรวะ
ดูแอสซิสป่าครับ14ฮัลโหล
ก็แบบปวดหลังอะครับเกมเนี้ย
อะไรวะ
ดูแอสซิสป่าที่แพนด้าลาดเก่งเกิน
<sighs> ก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่าใครจะ MVP อะครับเกมนี้ น้อง
ดู damage ดีกว่าลาดเขาอะ
ๆก็ไม่ได้ยากนะครับ offlane อะธรรมดา
ดู damage ดีกว่าดู
<laughs>
damage แพนด้าดีกว่าเท่าไหร่อะทุกคนดูดิ เท่าไหร่วะโอ้ย 24อยู่ว่ะเอาว่ะ
ก็ 62,000 อะครับ ก็รับ damage 20 เปอร์ครับก็ช่วยเพื่อนด้วยครับ
แต่ก็ลาดผมอะครับ ลาดว่ะ
เนี่ยมันก็ไม่เล่นเลยอ่ะมันไม่มาหากูเลยมันวิ่งหนีกูอ่ะ
ได้ครับลาด พี่
ไม่ทำกูเลย
<laughs> มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ